สวัสดีค่ะ กุ๊กนิสสันนะคะ วันนี้กูก็จะมาแนะนำรุ่น Almera V ปี สองพันยี่สิบสอง รุ่นปรับอุปกรณ์นะคะ ว่ามีอะไรที่แตกต่างกันบ้างค่ะ มีทั้งหมดนะคะคือ สาม อย่างด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูจุดแรกกันค่ะ คือ Airbag นะคะ ปีที่แล้วนะคะ Airbag จะมีทั้งหมด สอง จุดด้วยกัน แต่ปัจจุบันนะคะ Airbag จะมีทั้งหมด หก จุดด้วยกัน มีตรงไหนบ้างไปชมกันค่ะ ด้านหน้านะคะ สอง จุด และตรงเสากลางอีก สอง จุดค่ะ เป็น สี่ จุดแล้วนะคะ และตรงข้างเบาะอีก สอง จุดค่ะ รวมทั้งหมดเป็น หก จุดด้วยกันนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าจอกันค่ะ ปีที่แล้วนะคะ หน้าจอเขาจะรองรับแค่ iOS หรือ Apple CarPlay นะคะ แต่ปัจจุบันรองรับ Android Auto เข้ามาด้วย จะบอกว่าระบบการทำงานพอเชื่อมต่อแล้วค่ะ ค่อนข้างรวดเร็วนะคะ มาดูจุดที่สามกันค่ะ จุดที่สามก็คือกระจกด้านข้างนั่นเอง จากปีที่แล้วนะคะก็คือเป็นพับปรับไฟฟ้านะคะ แต่ไม่ได้พับอัตโนมัติ แต่ปัจจุบันคือพับไฟฟ้าและก็ ปิดอัตโนมัติแบบนี้เลยค่ะ ทั้งหมดนะคะก็มีทั้งหมด สาม อย่างด้วยกันสำหรับรุ่นปรับอุปกรณ์ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ อย่างสุดท้ายนะคะคือเรื่องราคาค่ะ ราคานะคะ ปัจจุบันอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จากปีที่แล้วราคาจะอยู่ที่ หกแสนเก้าพัน บาทนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรุ่น Almera V ปี สองพันยี่สิบสอง ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้แคมเปญดีๆ โปรโมชั่นโดนใจนะคะ ก็ติดต่อกุ๊กนิสสันได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้กูด้วยนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ